โควิดหมดแล้วเจอกัน เจอกันนะคุณเราจะรอนะ โอเคกวางเดี๋ยว
อ่านคอมเมนต์ดิพี่ซินเขาบอกว่าอยู่กับใคร
ไม่ได้กินแล้วเนี่ย
ถ้าพี่ซินไม่ได้ยินเสียงโฟนทุกคนก็พิมพ์ให้พี่ซีนอ่านเลยครับ
กวางอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
ที่โฟนพูดไป
ไม่ได้เอาหูฟังมา
แล้วประตูเปิดเองได้ไงอ่ะ
ไม่ได้เอาหูฟังมาทุกคน
เฮ้ย โฟน เนี่ยพี่ซีนไม่อ่านเลยอ่ะคนเม้นเต็มเลยพี่ซีนอยู่กับใครพี่ซีนอยู่กับใคร
นนทบุรี กวางอยู่นนทบุรี
โอ้โหคนเม้นอย่างเยอะเลยอ่ะพี่ซีนไม่อ่านเลย
นนทบุรีก็มีนะใช่ไหม
โอเคโอเคโอเค
ดูแลตัวเองด้วยนะกวาง สอบเสร็จแล้วใช่ไหม
ให้ PK กันเพื่ออะไรครับไม่เข้าใจ
พี่ซีนอยู่กับใครอยู่กันหลายคนค่ะนี่ค่ะ นี่ หลายคนเลยนะคะ มีพนักงาน
มันไม่ใช่โต๊ะพี่ครับพี่ซีนมันไม่ใช่โต๊ะพี่ มันไม่ใช่โต๊ะพี่มันอยู่หลายคนอะไร เถิน
ทุกคนคะวันนี้ขอสีดาได้ไหม รีบเลิกหมดแล้ว
เรา PK กันเพื่ออะไรครับผมเมื่อพี่ไม่คุยกัน ขอบคุณครับ
เอาดีๆค่ะเอ้าทำไมอ่ะ
ทำไมไม่ให้ดูโต๊ะตัวเองอ่ะ
เอ้าก็นี่ไงนี่ไงมันสลับกล้องหลังไม่ได้แต่ว่ากล้องหลังที่กำลังแพน
ไหน ขอดูโต๊ะตัวเองหน่อยขอดูโต๊ะตัวเองหน่อยดิ
มันสลับไม่ได้
ขอดูโต๊ะตัวเองหน่อย ทุกคนยังจะบอกว่าคู่นี้น่ารักอีกเหรอ
ในถุงมือ พี่ทีนั่งโต๊ะกับใครคะพี่กินคนเดียวค่ะ วันนี้ไม่เล่นคอนเสิร์ตหรอไม่ค่ะ แค่เลยนะเจ้าโฟน ไม่ที่โฟนเศร้าอะเพราะว่าแบบโฟนจะโปรโมทเพลงไง โฟนจะโปรโมทเพลงใหม่ของโฟนไงทุกคน
เพลงผมก็มาจากชีวิตที่เจอนั่นแหละครับ เอาแล้วมีเสียงใครพูดอ่ะพี่ซีน มีเสียงใครพูดอ่ะ โอเค
ขอบคุณค่ะพี่อายาตีขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โหคนเดียวเลยอะ
ปล่อยเขาไปเถอะอะไรอ่ะ ไม่มีใครมัดไว้นี่ อ่ะ เส้นละลายหมดแล้ว
ก๋วยเตี๋ยว
ก็คือไม่ต้องเคี้ยวเลยกลืนเลยต่อกลืน
ไม่แต่มันไม่สุก
เสียงใครพูดพี่ซีน เสียงคนในร้านค่ะทุกคนเนี่ย มีก็มีแบบ ที่
ไม่เป็นไรครับทุกคนเหลือแค่40กว่าวิเองครับผมเดี๋ยวเราก็จะได้มีความสุขต่อแล้ว
เพลงจัดจ้านของเรานะคะ ก็มีน้องไตเติ้ลแล้วก็น้องโฟนเป็นคนแต่งด้วยนะทุกคน แล้วทุกคนจะได้ฟังกันนะคะ สนุก พี่ซินทำอะไรพี่ซินกำลังปีนต้นมะพร้าวอยู่กับดอก ใช่ไหม รู้แล้ว
แต่ทำไม
ขอบคุณครับ
ไม่งอนครับผมผมไม่มีสิทธิ์งอนอยู่แล้วทุกคนอย่าว่าผมงอน
เจ็บจัง
แต่กินกุ้งมันต้องกิน
จริงไหมอ่ะ
พระเจ้าดิ
เจ็บขาทุกคน
พระเจ้าช่วยได้ เขาเรียกบูลลี่นะ
ออกเลยโฟนโฟนทุกคนเชียร์ให้ออกอยู่
กินไปไหม
สงสารพี่โฟนทุกคนโฟนมันชอบแอปทุกคนมองเห็นสักที
ปลาหรอ ปลาเลย
กิน
แอปอะไรอ่ะที่ตัวเองยังโกหกเลย
โฟนแอปจะตายเลิกแอปก่อนเห็นไหมมีคนมาด่าพี่อีกแล้ว
ตัวเองเลิกโกหกก่อนตัวเองเลิกโกหกก่อน
คนมันแอปทุกคนเจ้าชู้จะตาย
ตัวเองเลิกโกหกก่อนไม่หนูแอปก็แอปแต่ตัวเองอะเลิกโกหกก่อนแค่นั้นแหละ
ทุกคน
โอเคโอเคผม
ทุกคนอย่ามองแค่ว่าผู้ชายดูดีไปหมดทุกอย่างนะ ผู้ชายก็แอปเป็นเหมือนกัน
เฮ้ย หนูยังไม่ได้ทำอะไรหนูก็นั่งหนูคุยกับพี่แต่พี่ไม่คุยกับหนูหนูก็เลยนั่งเฉยๆไง
ถ่ายไหม
ก็ อะไร ก็พี่ไม่คุยด้วยก็เลยไม่คุยไง
คือได้จมูยังจัง
อะไรตัวเอง
พี่กดพี่ซินกดออกเลยก็ได้ครับ
ในวัน
กดออกเลยก็ได้ครับ
ซีนเมินโฟนไหม โอเคทุกคนบอกให้ออกโฟนออกสิ
พี่กดออกเลยก็ได้พี่
พี่หนุ่ม
บ๊ายบายขอบคุณครับ ไม่ได้งอนผมไม่ได้งอนอะไรอยู่แล้วทุกคนบ้าผมจะไปงอนพี่เขาทำไม พี่ซีกดออกได้แล้วครับมันหมดเวลาแล้ว
หมดค่ะ
ไม่หมดเวลาแล้ว
ใช่
เป็นหมู
ไม่ได้น้อยใจทุกคนผมไม่ได้น้อยใจทำไมผมต้องน้อยใจ
พยายามเปิดเสียงดังอยู่นะ
ไม่ยังไม่ได้เปิดเสียงอะไรเลย ยังไม่ได้เปิดอะไรเลย
อะไรหมายถึง พี่กดออกไม่เป็นอ่ะ พี่ชินจำหนูได้ไหม
เดี๋ยวกดให้ก็ได้ กดให้ก็ได้กดให้ก็ให้ไม่ต้องห่วง
จำได้ครับ พรุ่งนี้มันบวมไหม
คันไม่กินแล้วคันตีนด้วย เพราะว่ากินแล้วคันหัวเขา แล้วพูดอะไร
อร่อย
กินแล้วเขาจ่ายไม่ได้